เช้าวันนี้เนี่ยมีอีกหนึ่งงานที่หลายๆคนกำลังจับตามองงานแต่งงานนะครับอย่างเป็นทางการของคุณจ๋ายศสินีและคุณเปิ้ลนะณัฐบูรณ์พิธีคริสต์ในเช้าวันนี้ที่โรงแรมโอเรียนเต็ลนั้นมีเพื่อนเจ้าสาวนะฮะมารอลุ้นกันแล้ว แต่นี่คือภาพบรรยากาศเมื่อวานนี้คุณผู้ชมในการซ้อมงานแต่งงานเดี๋ยวเดี๋ยวดูภาพนี้ก่อนคุณกุ๊บกิ๊บแต่งหน้าแล้วเมื่อเช้านี้นะครับโอ้โหกุ๊บกิ๊บและนี่ก็คือคุณส้มนะเพื่อนเจ้าสาวที่แต่งเต็มรอไปงานแล้ว เดี๋ยวให้ดูภาพนี้หน่อยดีกว่าเมื่อวานนี้นั่นเองมีการซ้อมด้วยคุณเจมส์ ทุกท่านผมเป็นอะไรรู้ไหมฮะผมเป็นเพื่อนเจ้าสาว และเขาบอกว่าหน้าที่ของผมก็คือให้ดูแลชายกระโปรงครับ ไม่ให้เขาเลอะเออต้องถือไว้ตลอดเวลาเหมือนงานแต่งงานของเคทกับวิลเลียมผมเป็นปิ๊ป้า จำภาพนั้นได้ไหมที่ถือถือถือชายกระโปรงเผอิญรู้จักกับเจ้าสาวก็เลยกลายเป็นเพื่อนเจ้าสาวไงฮะ งานจะเกิดขึ้นในเช้าวันนี้เก้าโมงครึ่งที่โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลแล้วก็ พิธีใหญ่นะฮะงานสมรสงานเลี้ยงใหญ่เลยในเย็นวันนี้คาดว่าศิลปิน ดาราผู้จัดจากทั่วฟ้าเมืองไทยจะไปร่วมงานที่ใหญ่ที่สุดนะฮะในเย็นวันนี้อย่างแน่นอนก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับคุณจ๋าและคุณเปิ้ลเช้านี้ต้องขอขอบคุณนะครับนะฮะคุณชรีนและน้อง